ครับผมนายศุภากร จันทะบุตร ชก2/1 021 มาสอบ ไฮดรอลิกลมครับ
อ๋อมึงอยู่นี่ สตรอเบอรี่ เอาเลยกู นี่ได้เดี๋ยว
มาจานกู
นั่นไอ้กูอยู่
สตรอเบอรี่
ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ แมงมือแมงมันเสร็จอะไรไม่รู้
เดี๋ยวมึงเข้าขอนแก่นแล้วมึง
สอบให้ดูดีกว่าแน่วะ
เรื่องอะไร
เฮ้ยห้องสอบให้ดูดีก็ เร็ว ให้ดูดีที่ไหนวะใครไม่ดูดี
เอาสอบให้ดูดีกันเร็ว รู้ป่ะ
เลยดูนี่
สร้างเรื่องมึงมีเงินบาทเลยเอ้า
เอาสอบให้ดูดีกัน
มันคือบ่บอกว่า เป็น
เอาเพิ่นสรุปมันได้จับหลักเลย
โอ้โหไหนเนี่ย ทายไหมต้องทายไหมล่ะ ทายไหม
สาธุมากูได้อะไรกันก็มึง
โทรศัพท์แม่งหยังกูฮอดได้บ่ได้
อะไรอันนี้
ใช่หรือไม่ใช่
เอาบักแสงมึงคือว่ามึงสิถ่าย
โอ้กูท่านไทยถอดออกซื่อๆได้เนี่ย
โอ้มึงถอดซ่าแท้ลูกพี่
นั่นไปไสแล้ววะ
เดี๋ยวกูชอบวะนี่แบงค์นั่น
เตะ
นี่นะ เออกูนะที่เริ่มทราบว่าว่าอะไรก็คือ
เฮ้ยมอง
มึงเขียนแบบโปรเจกต์กูยังยากอยู่ของผมเลย ก็ตรงมันเป็นยังวะ โอ้
นี่ก็ตอบคำถาม
มันแสบบ่
ถือไปดู
ตายตาย
กล้องหน้าผู้ใดเอาหยังมาเ
<laughs>
โลอะ อยู่ไส
อ๋อเลยใช่มัน
อยู่ไส เอาบ่มาติ
ดูแขกกู
ถอนแมงจะเขียวแท้
ใช้ตัวไว้ฝากเลย ยาวอ่ะ
บ่มาสอบติเฮ้ย
อันสองง่ายสุดแล้ว
โอ้มึงจะถอนออกแล้วเนาะ
อันแรกมันจะมีอันหนึ่งที่มันต้องถอดสาย ตอนมันสิทำงาน อันไฮดรอลิกแม่งน้ำมันเต็มอ่ะแม่ง
เสียบแมงยังบักแซก
โคตรเปลือง
อีหยังอ่ะ
เสียบหยังนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวไม่
มึงแนะนำตัวไป
บอ
เอา
โอ้ย ไม่
เดี๋ยว
เสียผิด
เดี๋ยวพี่พ่อท่านว่าได้น้ำโตดิพ่อเลย
หรือวงแนะนำหรอวงหมู
สิว่า
ว่า ลง YouTube ดิ มาหนึ่งสองเอา หนึ่งสองโอ้ยนี่ฮะ
รอ โอ้ยกูอยากอายเด้วะ
มังกร 4 นาทีแล้ว
อยากอะไร
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับผมชื่อธีรพัฒน์ทองมีครับชก2/2ครับ มีมา ต่อ อย่างวะ
ต่อลมลูก
ต่อลม
จอดลมมันไม่มึงก็อ่าน
โอ้ยกูบ่เห็นแหม
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับผมชื่อธีรพัฒน์ทองมีครับชก
ต่อตัวอะไรอยู่
2/2 ครับ มาต่อลมครับ
อันนี้มันสมอีหยังวะ
เด็กที่
เอาเล่นสูง มา ทูบิโกฮะ แปะ
5 นาทีแล้วมังกร
ไม่ได้โดนสุดเลย
มึงเปิดลมยังลูกพี่เออ มังกรสายหลุด ลองอีกอันหนึ่งหน่อยเออ ปิดคลิปหน่อยปิดคลิปหน่อย
ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ
ไหน